สวัสดีครับ คันนี้เป็น Land Rover Discovery ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ รถตัวถังสภาพเดิมๆนะครับ รถได้เปลี่ยนเครื่องยนต์เป็น หนึ่ง ยู แซด นะครับของ Toyota นะฮะ สี่พัน ซีซี ครับ เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive นะครับ นี่นะฮะ รถก็สภาพเดิมนะครับ ผมมาใส่ rack หลังคานะครับ นี่นะฮะ เป็นรถที่ขับดีหนึ่งคันนะครับ สีสันภายนอกเดิมๆนะครับ Discovery ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ลงเครื่อง หนึ่ง ยู แซด สี่พัน ซีซี นะครับของ Toyota นะครับ นี่นะฮะแรงแน่ๆนะครับคันนี้ เครื่อง วี แปด นะครับ นี่นะฮะ ภายในก็ จุดอ่อนที่เป็นคอนโซลของดิสโก้นะฮะผมก็ทำหมดแล้วนะฮะก็ใส่ จอไว้หนึ่งอัน แล้วก็ข้างบนก็ปิดพรมที่เป็นรอยแตกนะฮะแล้วก็เกียร์ ออโต้นะครับ four wheel นะครับ อันนี้เกียร์ four อยู่นี่นะฮะ นี่นะครับภายในก็สวยสมบูรณ์นะครับ หลังคายังไม่ย้วยนะครับคันนี้นะฮะ สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นี่นะครับติดแล้วนะฮะ แอร์เย็นเลยนะครับคันนี้นะฮะ นี่ครับใครหาดิสโก้อยู่คันนี้สวยนะครับ ภายในอะไรก็ดูสมบูรณ์นะครับ มี rack หลังคาที่ผมใส่ให้ใหม่ แล้วก็ อย่างอื่นก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะคันนี้มีร่องรอยการติดแก๊สมานะครับนี่นะฮะ เบาะหลังพับได้นะฮะ นะครับเป็นดิสโก้ปี เก้าห้า นะครับ สมุดคู่มือยังอยู่ครบนะฮะนี่นะฮะ มือยังอยู่ครบนะฮะ ใครชอบ สไตล์นี้คันนี้สวยนะครับ นี่นะครับแล้วขายไม่แพงด้วยนะฮะไม่ถึงสองแสนนะครับคันนี้นะฮะ ผมกระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับเกียร์ออโต้แอร์เย็นนะฮะ ผมให้ดูเครื่องยนต์นะครับ ยางเป็น บี เอฟ Goodrich นะฮะ ยาง บี เอฟ ออนะฮะ Discovery ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะฮะ ลงเครื่อง หนึ่ง ยู แซด เอฟ อี นะครับ นี่นะครับ เครื่องค่อนข้างแรงเลยนะครับตัวนี้นะฮะ หน้าตาก็เดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยชนนะครับ นี่นะฮะ นะครับ Land Rover Discovery ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ลงเครื่อง หนึ่ง ยู แซด เอฟ อี ของ Toyota นะครับ เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive พร้อมใช้งานครับผม